เขาปรับจับเอาไว้มันน่าเกลียด
อุ้ยพี่น้องมื้อนี้มา บ้านปู่ครับบ้านพ่อตาหน่อย ก็เลย ย่างเป็ดกินพุ่นน่ะ
เรื่องไหนวะ มาห้องน้ำเลยพอห้องน้ำอยู่บ้านนี่นะร้อน
เนื้อเป็ด อือหือ
ที่ไรนะ
สีสวยงาม อันส่วนเนื้อมันก็เอาไปลาบ เดี๋ยวพี่น้องอยาก
กาฟ้าไปนั้น
เมืองสงสัยหยังกะเข้าไปเมืองในช่องแม่มะลิควรบ้านก็ได้เด้อ
รุด
บางเที่ยหน่อยพากินบ่ได้ถ่ายเมือง
ตีน
สีเหลืองคือบ่เอา
ถ่ายแต่คลิปสั้นๆนี่
โอ้ยเดี๋ยวท่ากับพ่อ
ย่างก่อน พูดน่ะ
เฮ้ยเที่ยวบอกว่า
เหลืองอำล้ำหอม
นั่นท่ากับได้แสงเดียว
ย่างไฟอ่อนๆพูดน่ะ
เดี๋ยวสีขาวอย่างนั้น
เตาฟืนนะครับแต่ว่าให้มันหมด
สีต้องปืนมันคือท่ากับพ่อสิเทียน ได้แสงเดียว
อันนั้นให้มันไปทาน ใจเย็นๆ เดี๋ยวมากินกัน
เป็นอย่างเป็นของ